เครื่องอัดอเนกประสงค์กระบอกคู่ เครื่องอัดอเนกประสงค์กระบอกคู่ความเร็วสูงรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสามารถอัดเศษกล่องกระดาษกระดาษย่อยขวดน้ำพลาสติกพลาสติกทุกชนิดอัดอลูมิเนียมทองแดงกระป๋องสังกะสีและขยะประเภท อาร์ ดี เอฟ ได้ เครื่องนี้มีความสามารถพิเศษโดยใช้มอเตอร์ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์แบบประหยัดไฟปั๊มไฮดรอลิกใหญ่กระบอกคู่รุ่นพิเศษที่สามารถอัดให้ความหนาแน่นของก้อนอัดเพิ่มขึ้นได้น้ำหนักก้อนละ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุกำลังการผลิต ห้าถึงหก ก้อนต่อชั่วโมงเสียงเงียบขึ้นลงเร็วประหยัดไฟมีระบบไฟฟ้าตัดอัตโนมัติฝาผนังเปิดได้ทั้งสี่ด้านมัดลวดได้สี่ด้านก้อนอัดยกออกโดยระบบเครื่องจักรไม่ต้องใช้แรงงานผลิตภัณฑ์อัดก้อนที่ได้ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บและได้น้ำหนักคุ้มค่าในการขนส่งได้น้ำหนัก สามสิบ ตันสำหรับรถบรรทุกเทรลเลอร์และ สิบห้า ตันสำหรับรถบรรทุก สิบ ล้อ เครื่องอัดอเนกประสงค์กระบอกคู่รุ่นนี้ได้รับความไว้วางใจจากภาครัฐภาคเอกชนมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลเทศบาลรวมทั้งใช้ในการดำเนินธุรกิจรีไซเคิลของ Wongpanit ทั่วไทยทั่วโลก